กดอะไรถ้าหนูหายเลยแต่ไม่เป็นไรเปิดใหม่อ๋อพี่จะ stop
ขอบคุณนะคะ คุณแม่น้ำทิพย์นี่คือเชฟฟินนะคะ คือ chef cook ของเรานะคะ นี่เลยนี่เลย
ค่ะ เดี๋ยว
คุณคุณแม่น้ำทิพย์เนี่ยทำทุกอย่างทำทุกอย่างที่น้ำซอสก็สุดยอดค่ะ
ต้องใส่น้ำซอส ถ้าถ้าน้ำซอสไม่อร่อย
น้ำซอสทำเอง
เนี่ยน้ำซอสเนี่ยน้ำซอสทำเองจ้านี่
ต้องน้ำซอส
พาดพานี่เห็นไหม
เข้มข้น
แกเอ
พี่ขอไอ้นั่นหน่อยได้ไหมตะหลิว
้ยนั่นน่ะ
ฮะ
อะตะหลิวตัก
ตะหลิว
อืม
ตะหลิวเนี่ยเหรอ
แล้ว แล้วนี่ก็คือหม้อไฟหม้อไฟนะ
เออเขาไม่ได้เรียกตะหลิวนะ
อ่ะก็เรียกว่าทัพพี
เรียกอะไร
กระบวย
กระบวยทัพพี
เออ
นะ
อ่าอ่ะคุณแม่คุณเอ้ยคุณแม่น้ำพริก
พี่บะ หนูก็เลยงงสรุป
ตะหลิว
ฮะ
อ่ะสภารักษารสินนะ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  ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณขอบคุณมากๆ แล้วก็นี่กำลังใช้กระบวย
ตะหลิวบ้านหนูเราเรียกกระบวยเออลืมไป
ใช่เขาเรียกกระบวย
โอเคกระบวยกระบวยกระบวย
เอาวางไว้นี่เลยไหม
ใช่เอาวางไว้ในนั้นแหละ
เออเอออืม
เพราะมันไม่ได้ร้อนเยอะแล้ว
นี่ก็คือโค้ชเพนของเรานะคะอื
ไม่พูดไม่
มยิ้มหวานนะจ๊ะ
ไม่พูดไม่จาแล้วจะได้
ไม่พูดไม่จาค่ะนี่คือ
จะทานแล้วค่ะ
นะไฟร้อนร้อนอุ่นอุ่นร้อนร้อนๆเดือดอื
อื
ม
ม
ดิฉันก็ถ่ายแล้วถ่ายอีกแล้วค่ะ มีดิฉันไม่เป็นไรค่ะดิฉันไม่ดิฉันไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีดิฉันฉันไม่เป็นไรนะคะ ดูน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก
เสียงเอาธรรมชาติลดลดลงหน่อยเดี๋ยวพอเข้าวิดีโอแล้วมันจะแบบดู
เอา เออ อืมดูเอาไป
อ่ามันจะดูไอ้นี่ไป
จ้าขอขอน้ำจิ้มน้อยๆหน่อยนะคะโอ้ไม่ใช่ขอน้ำจิ้มดิฉันก็ลดเสียงแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าไปวิดีโอ
เดี๋ยวจะรับเสียงตัวเองไม่ได้ทีหลัง
เขาบอกรับเสียงตัวเองแล้วก็ดิฉันก็ก็มีดิฉันมีโค้ชค่ะดิฉันก็ต้องทำตามนะคะดิฉันต้องทำดิฉันต้องมีเสียงสองค่ะดิ
คือเขาเขาเขาไม่ต้องทานก็ได้นะคะเขาเขาถ่ายอย่างเดียวได้
ดิฉัน ใช่ ใช่ดิฉันชอบไปยื่นโอ้สวยนะคะ คุณแม่น้ำทิพย์โค้ชเพนก็สวยนะคะดิฉันก็เป็นเสียงสองแล้วค่ะตอนนี้
หนูหนู
ตัวตนของดิฉันหายไปค่ะ
หนูขอกุ้งตัวหนึ่ง
ตัวตนของดิฉันหายไปค่ะ
นี่ขโมยแล้ว
อ่ะขอ
ขโมยแล้ว
ขโมยกุ้งแล้ว
โอเค กินให้อร่อยขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบ